ไปจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่ที่เมืองทองธานี เดี๋ยวรอไลฟ์สดทาง ตต.
ต่อต่อ
ต่อต่อ
ประมาณบ่าย 3 โมงครับ
แม่นจ้ะ
นี่มานั่งถ่าอยู่ร้านกาแฟครับ
พ่อเอกสองแก้วแล้วจ้ะ
อันนี้สองแก้วแล้วครับ เขาเอิ้นอิหยังเกาะลาเต้อาร์ต
กิน กินได้บ่เนี่ย
น้ำเปล่ากินได้
กินได้น้ำเปล่า
แต่กาแฟ แต่กาแฟบ่ กินบ่ได้
อยู่ร้าน Wake Away จ้า
จากนี้ไปงานก็
ใช่ไหม Wake Away
จากนี้ไปหม่องไลฟ์สดไกลๆ เนาะ
จ้ะ
บ่ถึงกิโลนะ
มันอยู่ตรงนี้
น่าจะประมาณเกือบโลนี่แหละ
เกือบโล
เพิ่นนัดบ่าย 3 ครับ ภาพคือมัวแท้
ภาพคือมัวแท้ ทางผีบ่ ทางที่พี่หมอนนั่งจ้ะ
เป็นหยังดอก
ตรงนี้มันสว่าง
มื้ออื่นก็จะเป็นไลฟ์สดของกังนัมบ่
แม่นจ้ะ กับแม่เฟิร์น
กังนัมคลินิกครับ มื้ออื่น
กลับบ้านหนึ่งวัน แล้วก็มาใหม่
แต่รสชาตินี่มันมันดีเด้
แล้วแบบตี 10 นาที
แต่ก่อน
ใช่ กับวัน
กินกาแฟส้มเลยนี่ต้องหันมากินตัวนี้ก่อน เปลี่ยนรสชาติใหม่
20 21 บ่มีงาน 22
22 ไป
โอ้
กาฬสินธุ์
วันที่ 20 แม่นบ่ ตี 10
20 แล้วกันตี 10
ว่างเป็นมื้อเป็นมื้อซื่อ
กะเดินทาง เป็นมื้อเดินทาง
มามื้อเดียวแม่นบ่รอบหน้า
แม่นจ้ะ 20 แล้วเราก็ไปกาฬสินธุ์
วันที่ 22 บ่กาฬสินธุ์
แม่นจ้ะ
เดินทางมื้อหนึ่ง 21 22 กาฬสินธุ์ครับ
ยามมื้อแลงอยู่ร้านจงเจริญจ้า มินิคอนเสิร์ตสาวน้อย มีน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ พ่อแม่แม่ไปกันหลายๆ ด้วยจ้ะ คุณอะ
นั่งถ่าอยู่ร้านกาแฟครับ วันนี้อากาศร้อน หาหม่องหลบแดด
หาหม่องหลบแดด
โอ้ ร้านนี้เขาเจ้ามีลาบูบูหลาย
ใส่ละ
นี่เด้
ใส่ลาบูบู
หลังข้างหลังพ่อเอก
ลาบูบู
ตัวบักใหญ่ได้นี่
นี่ก็แม่นบ่นี่
นี่ตัวใหญ่
นี่ในกล่อง
ที่เหลือเป็นอาร์ตทอยต่างๆ
อันนี้ร้านหยังเกาะ ชื่อร้านเพิ่น
อเวกอวาย อเวกอวาย
นี่บ่ อ๋อ นี่
กาแฟสด
กาแฟสด
แซ่บ
ตอนนี้จักโมงแล้ว เกือบบ่ายสองแล้ว
ถ้าเราซื้อนาฬิกาใหญ่แบบนี้เราจะมีเวลามากขึ้นไหมคะ
มา แล้วเราซื้อหลายๆอัน
ก่อนจะซื้อนาฬิกาใหญ่ซื้อที่ปลุกหนูก่อน
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับไปจะไปซื้อให้นี่แหละ
ซื้อแนวปลุก
ซื้อออนโรงงาน
เดี๋ยวจะไปซื้อให้อยู่นี่
ซื้อกระดิ่งบ่
เสือ
กระดิ่ง
เหมือนเวลาไฟไหม้กด
เราสิสำรวจเบิ่งร้าน
นี่อุ้งอิงกันตอนนั้นได้กล่องนี้แหละ
นี่เด้ลาบูบู ในกล่องแม่นบ่
แม่
พี่น้องก็อย่าลืมครับ ประมาณบ่ายสามโมงครับ เดี๋ยวถ้าชมทาง
ต่อ
ตต.ไลฟ์สดครับ
อันนี้ขายอยู่นะคะนี่เป็นกล่องบอก ขาย ขายอยู่นะขายจ้ะขาย นี่แม่มันจะออกมาเป็นตัวในนั้นเลยใช่ อันกล่องสีชมพูนะก็คือตัวนั้นแหละ ขายอยู่นะ
จริงเหรอ
ขายอยู่ เหมาเลยก็ได้พี่เขาอนุญาต
กล่องละเท่าไหร่นะคะ
อันไหนคะ550
เอา
ไม่เอาเนี่ยมันออกมาเป็นตัวพวกเนี้ย
อืม แหมมีการสอบถามอะไรเรียบร้อยเลยอะ
ไม่ได้ถาม ดูก็รู้แล้วเนี่ยพี่เขา แบ่งให้เราจุ๋ม ดูหน้า ไม่ใช่แค่มากินกาแฟนะคะใครชอบอาร์ตทอยก็มาได้ น่ารัก
เอ้า
นี่ ทำได้นี้เนี่ยแต่ ไม่ครบ8 นาที
เย็นสบายดีเนาะอยู่นี่นะ
เย็นสบายสบาย
โอ้ยแต่ว่าผมแต่บ่กินน้ำดอก
ถ่ายรูปได้เจ๊แต่ไม่กิน
ถ่ายรูปได้แต่บ่ได้กิน
ถ่ายรูปได้แต่ไม่กิน
ถ่ายรูปไอ้เอาลายดอกไม้
เออ
จิ้มนิดนึง
เดี๋ยวพี่น้องมันสิว่า
ลองจิ้มนิดนึงรู้รสชาติเป็นไง
บ่ไอ้ลงรูปไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องมันสิว่า
แหละ
ขมมาสั่นกินไปได้จั่งใด
กินแต่ว่าบ่ได้กินครับถ่ายรูปซื่อๆ
พ่อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ท่าเมื่อกี้หน่อย
บ่แล้วเราก็จิ้มแต่สีขาวนี่เนาะ
เอีย
เว้ย
หน้าตาสวยซื่อติ
อืม
บ่หวานเลยติ
มันออกมัน
งามภายนอกภายในบ่งาม
หน่อยหนึ่ง
จั่งซี้บ่ โอ้ย พ่อเอกกินไปได้จั่งใด
ตัวนี้บ่ขมส่ำกาแฟดำเลย ตัวนี้มันออกมัน
พออีกแล้วปกติกินกาแฟดำขมกว่านี้เด้
ตัวนี้มันออก มีนม มีครีมนะเนาะแม่หัก
ใช่ ไม่มีครีมไม่มีครีมมีแต่นม
โอ้มีแต่นม
แต่ว่าเขาจะ มันมีเทคนิคนมก็เลยจะมัน
อ๋อแต่ว่าวาดต้องมีคนเป็นศิลป์เลยจั่งสิวาดได้เนาะ แต่ให้ผมวาดนี่จักสิเป็นลายอิหยัง
ลายงูหลุดเสีย
ลายหมีโทนโทน
สิเป็น แบบใดบ่รู้ ฝีมืออีหลีครับการวาด
เราสักวันหนึ่งเราไปร้านแม่แล้วก็ไป วาดกัน
ร้านแม่น่ะเหรอลูกค้าเยอะมากมาก
สา
เปิดร้านบ้างไหม
ธุเอาแค่นั้น
เปิดร้านบ้างไหม
เอาแค่นั้นจบ
วันละ 3-4 คนนะคิด
แม่เปิดร้าน แม่เปิดร้านบ้างไหมคะ
แล้วอยู่ได้จั่งใดร้านเรามันสิบ่มีทุนไปซื้อของมาขายในติ
เปิด
บอกกะซื้อปีละเที่ยเด้
ใช่
โอ้ยซื้อปีละเทื่อ
ก็สำนันตัว
ซื้อแค่ปีละครั้งก็เลยขายแค่นั้นไงเดี๋ยวมันมีงบอ่ะ
ข้างนอกก็แดดแรงครับมื้อนี้
โอ้ยเกิดขึ้นไปก็จำกัดแค่สามคน
แดดจัดเลย
เอากะสามแก้วกับปิดร้านเลยเด้
ใช่ ถูก
อยู่ในเมืองทองธานีครับ
จะรีบไปดูหมอลำ
บ่าย 3นี่เริ่มละเริ่มล้างถ้วยละ
ใช่
อันที่หนูเปิดคลิปให้แม่พวกนั้นลูกค้ามาสั่งนะ มันตีเติงเติงเติง
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เดี๋ยวจะกลับไปทำแบบนั้น
เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่า
แม่อย่าแม่อย่าเอาคลิปนั้นไปเสี่ยงนะ
บ่ได้ขึ้นไปทางสตูนำเพิ่นครับ
เชื่อหนู
มีโอกาสก็จะ ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ
หมด
ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
กิฟวินเทจนะกิฟนี้ตั้งแต่ยุค กิฟนี้เนี่ยตั้งแต่ เขาฮิต
แต่ว่าใส่แบบนี้น่ารักดีนะ
เขา ฮิตกันเมื่อก่อนนะเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ใส่อย่างจะคือดอก
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับมื้อนี้วันที่16ขอให้พ่อๆแม่ๆร่ำๆรวยๆ
<laughs> อ๋อ หัวแล้ว
มีโชคลาภ
เอ้ย
มีโชคลาภครับมื้อนี้ ถูกหวยรวย
พี่หมอน
เรา
เบอร์
ก็มีลอตเตอรี่อยู่นะ
จะรวยแล้ว แม่ก็มี
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันครับ
ไม่เคยซื้อเลยเพิ่งซื้อ
แม่ก็มี
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แม่ซื้อห้องที่เราอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ห้องอะไร